สวัสดีครับ พบกับบ๊อบบี้อีกเช่นเคยครับ กับร้าน BBB EV Bike ครับ วันนี้เราจะมารีวิวรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า รุ่นที่ฮิตที่สุดณตอนนี้แล้วก็เป็นสีใหม่ที่เข้ามาเนาะแล้วก็แต่งไปพร้อมเลย ก็คือสีนี้ครับ เป็นรุ่นไหนไม่ได้เลยก็ต้องเป็นรุ่น LION SKS Z2 New Generation ใหม่ปี 2024 สำหรับรุ่นนี้ รุ่นนี้เป็นสีที่เรียกกันในตามระบบมันเนาะจะสีว่าชื่อว่าสี Light Blue ก็คือออกมันจะออกเป็นแบบสีแบบสีฟ้าอ่อนๆ สีฟ้าอ่อนแบบออกแนวพาสเทลหน่อยก็คือสีนี้สวยสวยแล้วก็พอแต่งมาแล้วเนี่ยก็โหก็สวยสวยอีกแบบหนึ่งสำหรับเจ้าสีนี้ คือ คันนี้ เราจะมาพูดในเรื่องของ ชุดแต่งที่ทำอะไรไปบ้างเนาะสำหรับรีวิวของตัวรถรายละเอียดของตัวรถ detail ต่างๆ ก็พี่ๆเพื่อนๆก็น่าจะทราบ น่าจะดูคลิปก่อนๆของผมมาแล้วแหละ แต่คนที่ยังไม่ดูก็ มาดูคลิปนี้ก็เดี๋ยวผมมาแนะนำวิธีการแต่งรถเนาะโอเคสำหรับรุ่นนี้ซื้อรถกับทางร้าน แล้วอยากจะแต่งไปด้วยเลย ผมว่าซื้อรถกับทางร้านแล้วให้แต่งด้วยเลยหนึ่งหนึ่งดีนะ ซื้อทางร้าน BBB EV Bike เนี่ยเพราะว่าให้แต่งไปให้เลยเพราะว่าทุกอย่างมันจะจบในเรื่องของชุดแต่งต่างๆ ไม่ต้องไปแบบว่า ไปเพิ่มตรงนั้นเพิ่มตรงนี้แล้วมันจะเสียเล็กเสียน้อยครับเวลาไปให้เขาทำหรือเราทำเองมันก็จะไม่แม่นนะเนาะคือต้องบอกกันว่ารถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเราแต่งไปแบบโอ้โหเป็นพันกว่าคันแล้วสำหรับ การแต่งเนาะโอเคสำหรับรุ่นนี้ที่ทำการแต่งไปก็จะมีชุดหลังกับชุดหน้า ส่วนชุดหลังที่เราทำเนี่ยเราจัดโปรอยู่ ตัวนี้ชุดหลังลูกค้าเลือกใช้ที่เราจัดโปรเนาะจะมีชุดโปร 6,500 บาท กับโปร 7,500 บาทสำหรับคันนี้เลือกใช้โปร 7,500 บาท โปร 7,500 บาทเนี่ยมันแตกต่างจาก ไอ้6,500ยังไงหนึ่งเลย swing arm เราใช้ swing arm ตัวทึบตัวตันเนี่ยตัวทึบคือหนึ่งเลย swing arm ตัวนี้จะค่อนข้างแข็งแรง แล้วก็ทำให้รถดูใหญ่บึกบึนขึ้นเยอะ คันนี้ที่เราจัดชุด 7,500 7,500 7,500 บาทเนี่ยทำอะไรไปบ้าง ก็คล้ายๆกับ 6,500 นะครับ ก็ให้พี่เพื่อนๆลองตัดสินใจว่าอยากได้ swing arm ลายไหน ถ้าเป็นพวกลายก้างปลากับลายลูกศรเนี่ยอยู่ 6,500 บาท โอเค เรามาพูดถึงลายนี้กัน 7,500 บาท ได้อะไรบ้างสำหรับตัวนี้ เราก็จะได้ swing arm ที่เราใส่ไปให้เป็นตัวนี้ แล้วก็บูท arm เนาะแล้วก็บูทล้อ แล้วก็ทำขาจับปั๊มหลัง เพื่อใส่กับ arm ตัวนี้ แล้วก็พวกน็อตเลสที่เราให้ไปเนี่ย ไล่ให้ไปเนาะเป็นน็อตเลสก็คือว่าไม่ต้องไปไล่น็อตชุดหลังแล้วกับโช้คหลังโช้คหลังตัวนี้ที่เราให้ไปก็เป็นตัวแกนใหญ่แล้วก็ทดสอบแล้วว่า 1 ราคาสมเหตุสมผลก็มันก็พันกว่าบาทอยู่นะตัวเนี้ยแล้วก็เรื่องของการรับแรงกระแทกความ ซับแรงกระแทกแล้วก็ความนิ่งของตัวเนี้ยผมว่าโอเคดีที่เราทำให้เนาะก็จะมีสิ่งที่เปลี่ยนไปก็จะมี swing arm โช้คหลัง bush arm bush ล้อทำขา ปั๊มเบรกหลังแล้วก็น็อตเลสที่ไล่ให้ไปนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของปาดเบาะ ปาดเบาะปาดเบาะเปลี่ยนผ้าเบาะใหม่พี่ๆเพื่อนๆสามารถเลือกได้ว่าจะเอาผ้าเบาะดำด้ายแดงหรือดำด้ายน้ำเงินหรือจะเอาแดงล้วนก็ได้กับ step การปาดเบาะที่เราทำไปให้เนาะแล้วก็ สิ่งที่ทำไปให้เพิ่มขึ้นมาอีกก็คือโหลดหน้าเซ็ตน้ำมันโช้คหน้าไปให้ใหม่คันนี้เราคือทำการโหลดหน้าเซ็ตน้ำมันโช้คหน้าไปให้ใหม่เนาะก็คือโหลดให้มันพอดีกับตัวของชุดหลังพอโหลดหน้าไปปุ๊บเนี่ยแล้วก็เซ็ตน้ำมันโช้คหน้าใหม่เนี่ยเซ็ตน้ำมันโช้คหน้าใหม่นี่ดียังไงก็คือว่า เวลาที่เราขี่ความเร็ว 60-70 อย่างเงี้ยก็คือว่า มันจะรถจะไม่ส่ายรถเขาจะนิ่งนิ่งแล้วก็มันจะไม่ย้วยอ่ะมันจะไม่โยนอ่ะรถมันจะนิ่งขึ้นเยอะ แล้วก็สิ่งที่เราทำไปให้อีกก็คือเปลี่ยนขาตั้งแต่งตัวนี้เป็นขาตั้งโหลด ขาตั้งโหลดตัวนี้ก็พี่ๆเพื่อนสามารถเลือกสีได้แล้วก็ ปรับระยะได้ว่าอยากจะจอดยังไงเนาะสำหรับที่เราตั้งระยะไปให้ก็คือว่ากำลังอยู่ในระยะที่พอดีในการตั้งขาตั้งเพราะว่าถ้าเราทำการโหลดหน้าเซตน้ำมันจัดทรงไปแล้วเนี่ยเราไม่เปลี่ยนขาตั้งเนี่ยเวลาจอดมันจะประมาณเนี้ยครับคือเสี่ยง ล้มไปทางนู้นเนาะก็อันตรายอยู่เลยต้องแนะนำว่าทำโปรชุดนี้ กับเราไปให้เนี่ยเราทำการจัดการให้หมดโอเค ก็ประมาณนี้สำหรับโปรชุดหลังที่เราทำให้เนาะ แล้วคันนี้ทำอะไรเพิ่มไปอีกก็คือเปลี่ยนแฮนด์กับเปลี่ยนตุ๊กตาแฮนด์ CNC ตัวนี้นะครับเปลี่ยนแฮนด์คาร์บอนตุ๊กตาแฮนด์ CNC ตัวนี้ ที่เราทำไปแล้วก็ทำขาจับไมค์เปลี่ยนจอ DKD TFT นะครับสำหรับตัวนี้ก็เป็นอีกจอหนึ่งที่ผมก็ชื่นชอบเพราะว่าหนึ่งเลยมันสวยเนี่ยมันบอกหมดเลยสถานะ P 1 2 เกียร์ speed 1 2 3 คือบอกสถานะบอกปริมาณแบตเตอรี่โวลต์ระยะทางทริปต่างๆเนาะที่เราทำไปโอเคสำหรับคันนี้ที่แต่งเดี๋ยวเราทำการจัดส่งที่จังหวัดสุรินทร์นะครับเดี๋ยวเราทำการจัดส่งที่จังหวัดสุรินทร์ให้กับลูกค้าเลยแล้วก็ สำหรับคันนี้ลูกค้าซื้อไปแล้วก็บอกว่าอนาคตเนี่ยลูกค้าอยากจะแบบบางทีอยากจะเปลี่ยนเป็นอยากจะใช้แบตลิเธียมด้วยแล้วก็ใช้แบตเดิมด้วยเพื่อให้ระยะทางเพิ่มมากขึ้นขอให้เราให้ทางร้านเนี่ยทำสายไฟทำระบบไฟต่อเป็น2ระบบเพื่อที่จะรองรับของชุดแบตลิเธียมมาเปิดให้ดู ก็ ตัวนี้อ๋อนี่ของแถมที่เราให้ไปเนาะก็คือนี่แหละของแถมที่เราเตรียมให้ไปให้กับลูกค้าไป โอเคเดี๋ยวผมให้ดูภายในก่อนดูระบบข้างในก่อน ก็คือว่าคันนี้พอเราทำเป็น2ระบบเนาะพอเป็นทำเป็น2ระบบก็คือเพื่อที่จะรองรับแบตลิเธียมให้อยู่ตรงนี้ด้วยแล้วก็ใช้แบตเดิมด้วยถามว่าทำไมต้องลูกค้าทำไมต้องทำเป็น2ระบบเพื่อที่อยากจะใช้แบตควบคู่กันไปเนาะต้องบอกคันนี้เป็นกล่องเดิมนะทางร้านก็จูนให้ฟรีไปด้วยจูนก็ขับขี่สนุกขึ้นความเร็วก็ประมาณ 90-95 ก็ดีกว่าของเดิมประมาณ 75 80 ประมาณนี้นะครับ โอเคมาพูดกันเรื่องนี้กันต่อ ทำไมต้องทำตัวแบตลิเธียมตรงนี้เพิ่มขึ้นไปใช่ไหมครับ เพราะว่าหนึ่งเลยลูกค้าบอกว่าอนาคตเดี๋ยวเก็บตังค์ได้สักหน่อยหนึ่งจะก็อยากจะใส่แบตลิเธียมด้วยเพื่อที่จะเพิ่มระยะทางการขับขี่ของตัวรถคันนี้ คือสเต็ปรถเดิมๆคันนี้เนาะ 72 โวลต์ 20 แอมป์เนี่ย ระยะทางที่ขับขี่ได้อยู่ก็อยู่ประมาณสัก 4 40 50ถึง60 กิโลขึ้นอยู่กับความเร็วที่เราใช้นะครับ ก็ประมาณนี้ พอทำเป็น 2 ระบบเพิ่มแบตลิเธียมตรงนี้เข้าไปเพื่ออยากจะขี่ได้มากขึ้นหนึ่งเลยพอเราใช้ตัวแบตเดิมหมดใช่ไหมใช้ตัวแบตเดิมหมด เราก็เปิดเบรกเกอร์ตรงนี้ปึ้งเสียบตัวแบตลิเธียม อันนี้เราเตรียมไปให้แล้วก็คือลูกค้าไปซื้อชุดแบตลิเธียม จะซื้อกระทางร้านหรือซื้อที่ไหนมาปุ๊บแล้วก็มาเสียบได้เลย แต่ผมว่ายังไงก็ต้องกลับมาซื้อกระทางร้านแหละเดี๋ยวทำให้เต็มที่เหมือนเดิม โอเค พอเราใช้ตัวแบตเดิมจนหมดก็ได้ประมาณสัก 50 กิโลนะครับ เราก็กลับมาใช้ตัวแบตลิเธียม ก็มาเปิดเบรกเกอร์เสียบปลั๊กเข้าไปปุ๊บ swap เข้าไป แล้วก็สามารถ ยกออกไปชาร์จได้ คือคันนี้เนาะบางทีพี่เพื่อนๆที่เป็น guideline นะครับเวลาแบบว่าอยากได้ระยะทางเพิ่มมากขึ้น ผมก็แนะนำแบบนี้ เราสมมติว่าเรามีแบตลิเธียมแล้วเราทำไป 2 ระบบนี้เนาะแบตลิเธียมเนี่ยเราจะใช้รถเราใช้แบตลิเธียมก่อนเลย ก็คือใช้จะ 20 แอมป์ 30 แอมป์สมมติถ้า 20 แอมป์เนาะก็วิ่งได้ประมาณสัก 50-60 กิโลเหมือนกัน ก็คือว่าเราใช้แบตลิเธียมก่อน ใช้แบตลิเธียมก่อน แล้วก็เสียบเสียบเข้าไป พอใช้แบตลิเธียมวิ่งจนหมดแล้วเนี่ยเราก็มาเปิดเบรกเกอร์ของตัวแบตตะกั่วกรดแล้วก็ใช้ ตัวนี้เราก็สามารถเอาไปฝากชาร์จที่ไหนก็ได้ เพราะว่าก็จะมีกล่องชาร์จของตัวแบตลิเธียมแล้วก็จะมีกล่องชาร์จไปให้ด้วย บางทีเราไปฝากชาร์จ 2-3 ชั่วโมงเนี้ยแล้วเราใช้ตัวเนี้ยอีกสัก 50 กิโล เท่ากับว่า ลิเธียมเรา 50 อันนี้อีก 50 100 โลแล้วนะ ทีนี้อันนี้ก่อนจะหมดเราก็กลับไปเอาที่เราฝากชาร์จแบตลิเธียมเนาะมาใช้อีกเท่ากับว่าวันหนึ่งพี่ๆเพื่อนๆอาจจะขี่ได้ถึง 150 150 กิโลเลยสำหรับตัวแบตลิเธียมตัวนี้กับตัวแบตเดิม แต่ ถ้าอยากได้แบบเป็น 200 กิโลเงี้ยก็แนะนำว่าใช้แบตลิเธียมขนาดแอมป์ใหญ่ขึ้นแบบว่า 40 แอมป์ 50 แอมป์ 60 แอมป์ 80 แอมป์ก็สามารถปรึกษาได้เนาะโอเคสำหรับคันนี้ที่ทำไปนะครับ ว่าทำอะไรไปบ้าง ก็ วันนี้ที่มารีวิวสำหรับคันนี้เนาะอันนี้คือของแถมที่เราเตรียมแถมไปให้ เพราะว่าคันนี้ก็เตรียมจัดส่งลูกค้าเหมือนกัน ซื้อรถกับทางร้าน BBB EV Bike เนี่ยทางร้านเป็นคนจัดส่งให้เอง จัดส่งให้ลูกค้าเองนะครับ แล้วก็แนะนำวิธีการใช้งานต่างๆ ถามว่าทำไมต้องซื้อรถกับร้าน BBB EV Bike นะฮะถ้านึกถึงรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าก็นึกถึงร้าน BBB EV Bike นะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยเรื่องบริการหลังการขายเรื่องของการรับประกันต่างๆ การแต่งแบบไปทั้งคันแล้วเรารับประกันให้อย่างต่อเนื่องสำหรับคันนี้เป็นกล่องเดิมเราก็จูนให้ด้วย ก็คือโปรจูนฟรีแล้วเนาะแล้วก็โปรจัดส่งฟรี เราจูนฟรีแล้วก็รับประกันในเรื่องของกล่องมอเตอร์แบตเตอรี่ให้เหมือนเดิมนะครับไม่ได้ว่าขาดประกันหรือหมดประกันนะทางร้านรับประกันให้เหมือนเดิมก็สามารถติดต่อทางร้านได้เลยเวลามีปัญหาอะไรหรือว่าต้องการอยากจะแต่งอะไรเพิ่มเติมเนาะโอเค ก็ นึกถึงรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าก็อย่าลืมนึกถึงร้าน BBB EV Bike นะครับสำหรับคลิปนี้เราก็เดี๋ยวเราเตรียมจัดส่งให้ลูกค้าก็เนี่ยเดี๋ยวขึ้นรถเตรียมจัดส่งแล้วโอเค ยังไงก็ฝากร้าน BBB EV Bike ไว้ด้วยนะครับถ้านึกถึงรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าก็นึกถึงร้าน BBB EV Bike ไม่เข้าใจตรงไหนหรือว่าอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถโทรสอบถามบ๊อบบี้ได้โดยตรงนะครับหรือว่าจะ คุยกันในแชทข้อความเพจร้านคอมเมนต์ YouTube หรือ Line Official ได้ทุกๆช่องทางในการติดต่อนะครับโอเคยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดไปเดี๋ยวเราก็จะมารีวิวรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า อีกหลากหลายรุ่นมากมายเพื่อเป็นแนวทางหรือให้พี่เพื่อนๆได้เลือกซื้อเลือกดูรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าก่อนที่จะตัดสินใจเลือกซื้อนะครับโอเคยังไงก็พบกันในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ